สถานการณ์ระบาดโควิด สิบเก้า วันนี้ไทยพบผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสาม คน ถือว่าเป็นยอดผู้ติดเชื้อที่ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ส่วนผู้ป่วยหายกลับบ้านมี หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยกับสี่ คน ผู้ป่วยอาการหนัก สี่พันเก้าสิบหก คนนะครับใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตอนนี้ แปดร้อยสามสิบห้า คน วันนี้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน แม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อจะลดลงแต่ว่าในหลายจังหวัดโดยเฉพาะ สิบ จังหวัด สิบ อันดับแรกที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุด ก็ยังมีปัญหาผู้ป่วยหาเตียงไม่ได้นะครับทำให้บางจังหวัดเช่นที่ราชบุรีวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองร้อยเก้าสิบเก้า คนนั้นได้นำกล่องรอดตายของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไปช่วยแก้ปัญหาจำนวนเตียงผู้ป่วยที่ไม่พอในพื้นที่ซึ่งเป็นการต่อยอดโครงการที่ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็ไปสู่การเป็นโมเดลแก้ปัญหาในพื้นที่อื่นๆอย่างยั่งยืน คุณธีรุต นิมโรธรรมมีรายละเอียดครับ
กล่องรอดตายเกือบหนึ่งร้อยกล่องส่งตรงจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมายังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบ Home Isolation ภายในบรรจุอุปกรณ์พื้นฐานที่จำเป็นเช่นเครื่องวัดออกซิเจนปลอดและยารักษาเบื้องต้นจากนั้นกล่องรอดตายจะถูกส่งต่อพร้อมกับอุปกรณ์ยังชีพที่จำเป็นไปยังผู้ป่วยตามบ้านด้วยความร่วมมือของสารวัตรกำนันและรพสตบ้านไร่
คิว อาร์ Code อันแรกนะครับ จะเป็น สแกนเราพารอดนะครับ เป็นคู่มือการใช้กล่องรอดตายนะครับ ต่อมาให้สแกนหอผู้ป่วยตำบลบ้านไร่ พอสแกนเสร็จปุ๊บให้เรา เขียนชื่อนามสกุลไปที่หอผู้ป่วยตำบลบ้านไร่นะ
เมื่อผู้ป่วยได้รับกล่องรอดตายและลงทะเบียนเสร็จสิ้นก็จะมีแพทย์คอยติดตามอาการผ่าน ไลน์ Official หอกล่องรอดตายราชบุรีซึ่งพวกเขาจะใช้อุปกรณ์ต่างๆภายในกล่องขณะรักษาตัวอยู่ที่บ้านซึ่งปัญหาหลักของพื้นที่อำเภอดำเนินสะดวกคือการขาดแคลนเตียงรักษาในโรงพยาบาลที่มีเพียงสองแห่งคือโรงพยาบาลดำเนินสะดวกและโรงพยาบาลสนามที่ขณะนี้มีผู้ป่วยครองเตียงกว่าหกร้อยคนและมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันอย่างน้อยวันละสิบคน
ผลลัพธ์ก็คือหนึ่งผู้ติดเชื้อที่ได้รับกล่องไปเนี่ยสามารถพูดคุยแล้ว เข้าถึงกับทีมบุคลากรทางการแพทย์ได้เพิ่มมากขึ้นทำให้การรักษาพยาบาลเนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วและผู้ติดเชื้อก็มีค่อนข้างมีการลดลงอย่างต่อเนื่องครับคือพอเราได้กล่องตรงนี้มาเนี่ยมันทำให้ชาวบ้านรู้สึกอุ่นใจว่าการที่มารักษา home isolation อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย
ขณะเดียวกันผู้ป่วยก็ได้รับคำแนะนำการดูแลตัวเองผ่าน ไลน์ Official ของกล่องรอดตายควบคู่กันไปได้ซึ่งจะเห็นได้ว่าพื้นที่ต่างๆสามารถนำองค์ความรู้ของกล่องรอดตายไปประยุกต์ใช้ได้ตามความเหมาะสมโดยใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่จัดทำขึ้นให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือไม่ก็ตาม
เราพบว่าไอ้ระบบนี้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้จริง โดยที่สามารถที่จะทำให้คนไข้เนี่ยเกิดการเรียนรู้ผ่านการเเปิดดูคลิปวิดีโอซึ่งเตรียมโดยผู้เชี่ยวชาญขณะเดียวกันเนี่ยได้ทีมจากกรุงเทพเนี่ยก็มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้ในแต่ละ step step แล้วก็แลกเปลี่ยนเอา สถานการณ์จริงในชุมชนปัญหาที่เขาอาจจะเจอมาปรับแก้ระบบของเราให้สอดคล้องกับพื้นที่ด้วยครับ
ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นตำบลแรกที่เข้าร่วมเป็นเครือข่ายกล่องรอดตายซึ่งทางสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมส่งต่อความรู้และระบบติดตามผู้ป่วยผ่าน ไลน์ Official หอผู้ป่วยกล่องรอดตายให้กับพื้นที่ที่สนใจได้ในทันทีธีรุต นิโมธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน